กาแฟ Happy Go กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ช่วยลดความอยากอาหาร ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด สลายไขมันเก่าให้กลายเป็นกล้ามเนื้อ ช่วยให้รูปร่างกระชับ ไร้ไขมันส่วนเกิน ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน ช่วยคุมระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ให้อยู่ในภาวะสมดุล Happy Go เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ และเหมาะกับผู้ต้องการลดน้ำหนัก กาแฟ Happy Go ใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลืองคุณภาพดี โปรตีนจากถั่วเหลืองทำให้ระบบขับถ่ายดี ไม่มีปัญหาในเรื่องท้องผูก ผลิตจากเม็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ 100%ไม่ทำให้ใจสั่น เพราะมีคาเฟอีนต่ำ ไม่มีน้ำตาล ใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทน ไม่ตกค้างในร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ได้รับการรับรองการันตีจาก 3 หน่วยงานด้วยกัน 1. ผ่านการรับรองจากอย. 2. ผ่านมาตรฐานการผลิต GMP 3. ผ่านการรับรองจากฮาลาล ดังนั้นลูกค้าที่นับถืออิสลามก็ทานได้ สนใจกาแฟ Happy Go ติดต่อได้ที่ผอ.พจน์ จันทร์ฉาย บ้านสมุนไพรจันทร์ฉาย 081 804 7844 081 804 7844